ค่ำมาแลงมาหาเฮ็ดอยากเฮ็ดกินเฮ็ดแลงเฮ็ดงายอยู่มอๆแม่ๆบ่เป็นพากันออกหาเซินคือจังนกกระย่างนี่ FC ก็สิว่าเนาะเอาก็เจ้าเป็นนกกระย่างเนาะ <laughs> ปาดมื้อนี้เฮาก็สิออกนอกเขตออกนอกสถานที่เด้มาไสว่าตีมาฮอดตลาดนิคมในพาซาพุ่นน่ะก็สิอยู่นิคมพัฒนาพุ่นละแต่ว่ามื้อนี้เฮามีโชเฟอร์ใจดีกะก้อนแก้วก้อนคำนั่นล่ะพามาถามว่านางก็บ่ได้กินบ่ได้ดื่มได้หญิงแต่นางก็อาสาขับรถพามาอุ้ยเป็นตาฮักบอกขากลับไปนี่ต้องจัดให้3 4 3 4หมายถึงลูกหากับลูกเหี่ยวคือเก่านั่นล่ะ <laughs> นี่พวกเฮาก็สิมานำกันแค่4คนก็สิมีพี่มนต์อีน้องอลิกินแซ่บแล้วก็อีน้องจุฬามาไว้แล้วก็ฉันส่วนน้องผักกาดเป็นหยังคือบ่ได้มานำหมู่ว่าตีอันนี้มันก็สิเป็นคืนวันเสาร์มื้ออื่นวันอาทิตย์น้องต้องได้ไปทำงานเพราะว่าน้องลงโอทีไว้จังซี่นะพวกฉันก็เลยอนุโลมให้น้องนอนพักผ่อนนอนตะเวนส่วนพวกฉันเหรอว้ายมื้ออื่นเป็นวันหยุดเนาะถ้าไม่ถึงเที่ยงคืนพวกเราจะไม่นอนว่าติ <laughs> อันนี้พวกฉันก็บ่แน่ใจดอกหญิงว่าเขาเจ้าเป็นตลาดที่เปิดใหม่บ่แต่ว่ามันแปลกใหม่สำหรับพวกฉันบ่คักบรรยากาศเขาก็จัดไปแบบที่โล่งบ่คักเลยเด้ของขายกับมาลากจากใจหลายบ่คักเลยมื้อนี้เป็นหยังคือหอบคือพากันมาไกลปานนี้ติเพราะว่าหยังก็พาอีน้องจุฬามาไวมาเพราะว่านางอยากมาเบิ่งบิ๊กสุรินทร์กับวงเดียวกันกับทางบ้านนางนั่นละขนาดเวลาฉันอยากไปเบิ่งไม้พัชรีจังซี่ซุ่มน้องๆมันก็พาฉันไปจังซี่นะถึงเวลามีศิลปินที่น้องมันมักเฮาก็ต้องพาน้องมันมาคือกันนี่พวกเฮาก็เลยพากันบอกกันเว้ากันว่ามื้อนี้เฮาสิบ่หนักเฮาสิบ่เน้นภาพตัดคือเก่าเพราะว่าหยังติอันนี้บ่แม่นถิ่นเฮาแม่สู่มันออกมานอกเขตแล้วเฮาสิมุนอายะบ่ได้แต่ว่าแม่นสิเต็มที่ก็ได้ดอกว่าเพราะว่าก้อนแก้วก้อนคำพามาจากนั้นทุกคนเนาะมาฮอดก็ยังบ่ทันได้กินข้าวแลงก็พากันย่างเลาะย่างเซินหาซื้อแนวอยากแนวกินได้บาดนี่ส่วนฉันก็พาก้อนแก้วก้อนคำมากินหยังว่าติข้าวไข่เจียวค่ะเอากินข้าวไข่เจียวมันก็บ่กินอยู่ห้องมันทอมากินหยังฮอดพี่บ่ก้อนแก้วก้อนคำส่วนอีน้องจุฬามาไว้กับฉันเหมือนเดิมคือเก่าค่ะบ่เน้นหยังดอกค่ะเน้นน้ำนี่อีนี่ก็ลองซิมชูชิฉันเว้าถูกบ่ชูชิ <laughs> แต่อีน้องอลีกินแซ่บมันซื้อมาขลาดใส่วาซาบิบักหลายหญิงเอ้ยขึ้นดังปวดสมองไข้ตัวฉันขึ้นนะมาฮอดแต่ละคนก็พากันยุ่มยำยุ่มยำกินข้าวซะก่อนเพราะว่าหยังตีตอนนี้มันก็ตะเว้นอยู่มันทันได้ถึงเวลากลางปีกองทัพในเดอะแก๊งทุกคนเฮาก็ต้องเดินด้วยท้องค่ะหลังจากนั้นวงไอบิ๊กสุรินทร์เข้าเจ้าก็ออกมาแบบเหมือนมาเทศจังซี่นะแบบว่ามาเศร้าเสียงตะเวนเว้นฉันกับอีน้องจุฬามาไว้กันเลยว่าถ้าตอนที่เขาขึ้นวงจริงๆ4 ทุ่มพี่คงไม่พาแง่มาหน้าเวทีนะเราไปตอนนี้แหละมันไม่มีคนจุฬาที่แรกมันก็บ่กล้ามาเด้มันอยากอายฉันก็เลยบอกว่าขันมากับเอื้อยมึงสิอายหยังล่ะ <laughs> ก็เลยได้พาน้องมันไปถ่ายรูปอยู่หน้าเวทีและนี่ค่ะมีคนเหม็นความรักแล้วนึงเอาเฮ็ดจังไดได้ก็มื้อนี้มีครูอยู่คนเดียวแหม่ก็เลยขิงหมู่ <laughs> จากนั้นหลังจากทุกคนได้กินข้าวแล้วกินข้าวแล้วเฮาก็ต้องตามด้วยน้ำตัวบัดนี้เดี๋ยวมันสิแค้นแต่ว่าน้ำที่กินเราจะไม่เน้นน้ำเปล่าค่ะน้ำเก๊กฮวยแบบถึงเถือดเลย <laughs> และนี่เวลาท่านได้ถึง2 ทุ่มซ้ำโต๊ะอื่นเขาก็พากันท่านได้ลุกขึ้นเต้นซ้ำตกมาที่โต๊ะนี้บัดนี้มองพวกฉันนั่งเนาะหญิงมันก็สิเป็นโต๊ะกลางๆเลยเด้เพราะว่าพวกฉันบอกแล้วเวลาไปจังซี่พวกฉันบ่เน้นหน้าเวทีพวกฉันสิเน้นมองกลางๆลานกว้างๆแล้วก็มีพื้นที่ให้นกกระยางได้กางปีกค่ะ <laughs> ณตอนนี้ทุกคนก็ได้ยกได้ดำน้ำเก๊กฮวยอึกเอาอึกเอาเพราะมันยังดอกมันก็หายเฮาเดินทางมาไกล FC ก็สิว่าเนาะเดี๋ยวการเดินทางของเจ้าเจ้านั่งรถเจ้าบ่ได้แล่นมากระสร้างมันก็หายน้ำแหมเครื่องกลุ่มเนาะพวกฉันเบิดภายในครึ่งชั่วโมง <laughs> แต่ว่ามื้อนี้บอกเลยจุฬามาไว้ส่งเราแซ่บบ่คักคอนเสิร์ตมื้อนี้ก็บ่ได้เสียค่าบัตรเข้าเด้ก็สิเป็นฟรีคอนเสิร์ตบอกเลยถูกใจซะนี่4คนบอกคัก <laughs> นี่ออกไปยืนยังนี่คือเก่าไปแยงดากโต๊ะล่าสุดลืมไปว่ามีโต๊ะผู้อื่นอยู่ทั้งหลัง ดูดิวก็ต้องขอโทษด้วยเด้อค่ะ ณ ตอนนั้นมันกำลังซึมอยู่เนาะสู และในขณะนี้เวลาก็ถึง 4 ทุ่มแล้ว ก็เป็นเวลาที่อีน้องจุฬามาไวรอคอย ศิลปินที่เพิ่นมักออกมาแล้วค่ะ แต่ว่าฉันสิบอกว่าอยู่หน้าเวทีหญิงเอ้ย กำสึกมือ แบบว่าแฟนคลับแฟนเพลงเขาเจ้าไปรอไปจ่ออยู่หลายแฮง ส่วนพวกฉันว่าแล้วไปบ่ฮอดดอกค่ะ ก็ได้แต่โบกไม้โบกมือส่งกำลังใจให้อยู่ไกลๆ พี้ละ แต่ว่าบิ๊กสุรินทร์เขาเจ้าก็ได้เว้าเด้ สาวๆ สี่คนที่ยืนอยู่เสาไฟนะครับ ผมดีใจมากเลย ตั้งแต่หัววัน ตอนที่ผมกำลังซาวเสียงอยู่ เดินมาหาพวกผมถึงหน้าเวที อุ้ย ได้ยินจังซั่นพวกฉันพากันกรี๊ดว่าซั่น น่าฮักบักคักเลย <laughs> เป็นนักร้องศิลปินที่เฟรนลี่ แล้วก็เป็นกันเองอีกผู้หนึ่งเลยค่ะ น่าฮักบักคัก ตอนนี้นกกระยางก็เริ่มกางปีกเต็มที่แล้ว เพราะว่าหยังติ แอลกอฮอล์ก็ได้เข้าเส้นเลือดเต็มที่แล้วคือกัน พวกเฮาสี่คนก็ทำการฮ่อนการเซินกลางลานเลยสิคะ บอกเลยว่าพวกฉันมามื้อนี้นะ การแต่งตัวของแต่ละคนนี่ชิลแฮง เพราะว่าหยังว่าติ ยามมื้อเว็นก็นอนแห้งอยู่เบิดมื้อเนาะสู บอกแล้วพวกฉันน่ะเสาร์อาทิตย์นี่หนักซุคืน <laughs> มาตลาดนิคมพัฒนามื้อนี้ ฉันสิบอกว่า FC ก็เข้ามาทักทายฉันหลายแฮงหญิง พากันมาขอถ่ายรูปเป็นสิบเป็นซาว ก็มีบางคนแอบถ่ายพร้อม เพราะว่าบ่กล้ามาถ่าย แค่นี้ดุดดิวก็ดีใจแล้วค่ะ ขอบคุณ FC หลายๆ เด้อที่มาส่งกำลังใจแล้วก็เอ็นดู ลางคนเนาะ เห็นฉันฮ้องกรี๊ดว้ายๆ อยู่ ฉันก็กรี๊ดนำคือกัน <laughs> สังเกตเบิ่งดูหญิง โต๊ะอ้อมๆ แอ้มๆ ข้างๆ เขาบ่มีคนลุกขึ้นเต้นเด้ ตัดภาพมาที่พวกฉันสี่คนบัดนี้ ฮอดบ่มีคนนั่ง ตะเว็นๆ เนาะ คนก็บางตาบักคัก คนก็บ่ค่อยหลาย แต่ว่าพอตกมาฮอดบิ๊กสุรินทร์ออกมาแค่นั้นล่ะ หญิงเอ้ย คนจักมาแต่ไสจนว่าได้นั่งโต๊ะเสริมแหม และนี่อีน้องจุฬามาไวกับพี่มนต์ท้าทายกันอีหยังก็บ่รู้ ก็เหมือนว่าท้าทายกันว่าให้ไปถามโต๊ะข้างๆ นั่นล่ะว่าเขาเป็นคนไส สุรินทร์หรือศรีสะเกษ สรุปจุฬาแพ้ค่ะ เขาเป็นคนสุรินทร์ จุฬาก็ซัดไปเลยค่ะ โบกเพียวๆ หลังจากนั้นถึงเวลาบิ๊กสุรินทร์ลงเวที ฉันก็ได้พาอีน้องจุฬามาไวไปหลังเวทีเพื่อสิไปขอถ่ายรูปนำเพิ่น จากนั้นพวกเฮาก็ต่าวกันเมือ และนี่ค่ะ บุ้ย เป็นไดอ้ายก้อนแก้วก้อนคำของพวกเธอ นางออกมานอนถ่าตั้งแต่ 4 ทุ่มครึ่งพุ้นสู นี่แหละค่ะ ความน่ารักความละมุนของอ้ายก้อนแก้วก้อนคำ